หันหลังมาเป็นอาร์ตท่าเรือนะครับจับคู่กับเจ้าปอนสวนเบญ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเสียนกบุรีรัมย์กับครูก้องบุรีรัมย์นะครับในนามของทีมขุนโจรมวยป่าหรือบุรีรัมย์เดินสาย เอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าอาร์ตปักเขาให้เรียบร้อย อยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปครูก้องเปิดหนึ่งเสียนกยกขึ้นมาครูก้องปักเขาให้เรียบร้อย ขุนโจรมวยป่าหรือเสียนกเสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดเรียบร้อยพูดยังไม่ขาดคำนะครับแล้วก็เสิร์ฟฟรีนะครับ เอาเสิร์ฟไปอีกแล้วเจ้าปอนเปิดเอาแล้วยังอยู่ที่เจ้าอาร์ตปักเขาให้ ครับเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกเข้ามาครูก้องปักเขาให้โอ้โห อาร์ตท่าเรือเจ้าปอนสวนเบญก็ไม่เคยมาเตะที่นี่นะครับ เป็นนัดกันเฉพาะกิจนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบใครนะครับ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก อาร์ตเตะไป โอ้โหยังเอาตัวรอดได้นะครับ อาร์ตเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกครูก้องปักเขาให้โอ้โห สองต่อสองนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เอาละครับ ปักเขาให้โอ้โห สองต่อสองแต้มยังเท่ากันอยู่นะครับ เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ สองต่อสองนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดเอาเปิดแตกนะครับเอาแล้วครับตอนเนี้ย เสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอาโยกอยู่ที่ครูก้องปักเข้าให้มาแล้วโอ้โห มาจังเลยครับท้ายสนามนี่ครับ ผมเหรอ หรือว่า สี่ต่อสามครับบุรีรัมย์เดินสายนำอยู่นะครับเสียนกบุรีรัมย์กำลังจะเสิร์ฟมานะครับ เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับไหลสดเพื่อความบันเทิงเป็นเกมกีฬาเท่านั้นนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาทัดเน็ตเอาแล้วมาแล้วครับแต้มเท่ากันนะครับตอนเนี้ย เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกครูก้องปักเขาให้เรียบร้อย สี่ต่อสี่นะครับ แต้มเท่ากันนะครับตอนนี้ เสียนกเสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับ สี่ต่อสี่นะครับแต้มเท่ากันอยู่ เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอาโยกครูก้องเขียวมาโอ้ยโอ้โหเจ้าอาร์ตเกี่ยวหลังเท้าไม่ขึ้นเสิร์ฟมาเปิดหัว เจ้าปอนยกเข้าไปเจ้าอาร์ตปักเข้าให้เรียบร้อย มาแล้วครับตอนนี้ทางทีมงานสวนเบญอาร์ตปอนขึ้นนำไปแล้วนะครับที่หกต่อสี่เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไป อุ้ยเสิร์ฟออกนะครับ สี่ต่อหกนะครับบุรีรัมย์เดินสายกำลังจะ เสิร์ฟมาเจ้าปอนเปิดเขาเอายกเจ้าอาร์ตปักเขาให้ยังเกี่ยวติดอยู่ เอายกหนึ่งยกสอง ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห ตีเต็มข้อล่อเต็มเดียวแล้วครับเจ้าอาร์ตท่าเรือ หกต่อสี่ เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดหนึ่ง เอายกครูก้องปักเขาให้โอ้ยโดน เสียแล้วครับ เจ้าอาร์ตหลบไม่ทันนะครับพยายามหลบแล้วครับแต่โดนไหลนะครับ อ่าเอาเปิดหัว เอายก ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้
โดนเขานำหกหนึ่ง
เปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โอ้โหมาเร็วๆแล้วครับมาท้ายสนามนะครับ ไหลสดตก เอาเปิดหลังเท้าเอายกเจ้าอาร์ตปักเขาให้โอ้โห หกต่อสี่นะครับ เจ้าอาร์ตสวนเบญยังนำอยู่กำลังจะเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้าม เสียนกเสิร์ฟมาเอาเสิร์ฟทัดเน็ตลงเรียบร้อยมาแล้วครับเป็นห้าต่อหก ห้าต่อหกแล้วครับเอาเสิร์ฟมา หกต่อห้านะครับทีมงานสวนเบญ เสิร์ฟไป เอาครูก้องยกเข้ามาครูก้องเตะมาโอ้โหมาแล้ว ไปแล้วครับ เรียบร้อย
โดนขากล้องพังเลย
เจ็ดต่อห้านะครับมือต้องจับขากล้องแล้วครับตอนนี้ เอาเสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอาแตกเอาแล้ว อาร์ตเสิร์ฟมาเปิดหนึ่ง เอายกขึ้นมาปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห ห้าต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอาเจ้าปอนเปิดแตกโอ้โห เปิดแตกลูดหยอดของทีมของขุนโจรมวยป่าแล้วครับ หกต่อแปดห่างกันสองแต้มนะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดแตกอีกแล้วมาแล้วครับ ลูกเสิร์ฟของเสี่ยนกบุรีรัมย์ทำงานนะครับเจ้าปอนแตกไปสองลูก เจ็ดต่อแปดห่างกันแต้มเดียวนะครับแต่ก็เกมสิบสามนะครับ
ช่องหน่อยช่องหน่อย
เอาเอาแล้วได้มาสามลูกติดแต้มเท่ากันที่แปดต่อแปด เสี่ยนก เสิร์ฟไปอีกตัดยอดโอ้โหไม่ข้าม เอาแล้วครับตอนนี้แต้มเท่าอะไรก็เกิดขึ้นได้แปดต่อแปดนะครับ เจ้าอาร์ตกำลังจะ เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก เอาเขียวไปเรียบร้อย กูออริจินอลเป็นกรรมการชี้ขาดบนเวทีเสิร์ฟไปแล้วเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาอยู่ที่เจ้าอาร์ตเขียวมาเรียบร้อยโอ้โห แปดต่อแปด เสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ เสิร์ฟไปเอาปล่อยลูกลงเอาแล้วครับบุรีรัมย์เดินเดินสายขึ้นนำแล้วครับตอนนี้ เก้าต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ แปดต่อเก้านะครับเจ้าอาร์ตท่าเรือ เสิร์ฟมาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย เปิดเองยกเองเตะเองเรียบร้อยดี เก้าต่อแปดนะครับบุรีรัมย์นำอยู่นะครับเสี่ยนกกำลังจะเสิร์ฟไป ที่เก้าต่อแปดเอาเสิร์ฟไปเอา ลูกลงนะครับเอาแล้วครับ สิบต่อแปดนะครับโอ้โหได้จากการเสิร์ฟมาห้าแต้มนะครับแต้มห้าต่อแปดตอนนี้ไล่มาแซงสิบต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟปัดหยอดไปเอาเรียบร้อย มาอีกหนึ่งลูกได้มาจากการเสิร์ฟหกลูกนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
ลึกเลยนะ
เอาเสิร์ฟไปโอ้โหเสิร์ฟออกนะครับพัก แปดต่อสิบนะครับ เอาเปิดหนึ่ง ยก เอามาเอาช่วยหน่อยโอ้โห ยกหล้นมันไปหล้นกันมานะครับ เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับไม่ใช่สิบเก้าสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้เรียบร้อย สิบเอ็ดต่อเก้านะครับ
ไปนะไปนะลูกนี้นะ
เอาเสิร์ฟไปเอาเสิร์ฟไม่ข้าม เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ผู้ที่ว่าเจ้าอาร์ตจะเสิร์ฟมาเป็นแต้มไหมเอาเปิดหนึ่งเอา เอาเปิดเอา
โอ้ยพี่นกเว้ย
ถ้าเจ้าอาร์ตเสิร์ฟเป็นแต้มจะขึ้นแท่นก่อนทันทีนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด เอาเสิร์ฟมาแล้วโอ้โหแต่ก็เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเอาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดนะครับบุรีรัมย์เดินสายโดยเสียนกกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกไปแล้วตะปอนเปิดเรียบร้อยเอาแล้วครับ มาแล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับตอนนี้ เกมไม่เกมนะครับสิบสองต่อสิบเอ็ดแมตช์พอยต์ของที่หนึ่งของทีมงานบุรีรัมย์เดินสายโดยเสียนกกำลังจะเป็นฝ่ายส่งลูกนะครับ สิบสองต่อสิบเอ็ดเกมไม่เกมเดี๋ยวรู้กันเอา
ไป
ส่งลูกไปแล้วเปิดเรียบร้อยนะครับโอ้โหลูกเสิร์ฟเป็นแต้มแล้วครับ เสียนกบุรีรัมย์ได้มาจากการเสิร์ฟ หลายลูกนะครับ โดยเฉพาะลูกปิด ท้ายนะครับ เป็นลูกเกมด้วยนะครับ